บ่อยครั้งเลยครับที่คอนเสิร์ต เอ็ม ที วี Unplugged มักเป็นที่จดจำในฐานะคอนเสิร์ตสุดท้ายของ Nirvana แต่แท้ที่จริงแล้วครับ คอนเสิร์ตสุดท้ายของวงเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันในวันที่หนึ่งมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ณช่วงเวลานั้นนะครับสภาพจิตใจของเคิร์ตเนี่ยก็เรียกได้ว่าย่ำแย่ที่สุดในชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาคอร์ตนีย์เลิฟที่เริ่มจะเหินห่าง ทางด้านสุขภาพร่างกายเนี่ยก็พังไม่แพ้กับจิตใจเลย หมอตรวจพบว่าหลอดลมและกล่องเสียงของเคิร์ตเกิดการอักเสบแบบเฉียบพลันคำแนะนำของหมอก็คือ ให้เคิร์ตหยุดทัวร์คอนเสิร์ตเพื่อพักผ่อนนะครับ แต่ว่าเคิร์ตเนี่ยไม่ได้สนใจแล้วก็เลือกที่จะกัดฟันทัวร์คอนเสิร์ตต่อไป วันที่หนึ่งมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Nirvana ก็ได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองมิวนิก ซึ่งสถานที่แสดงของงานนี้เนี่ยมันคือโรงเก็บเครื่องบินครับเป็นโรงเก็บเครื่องบินที่จุคนได้ สามพัน กว่าชีวิต และในวันนั้นเองวงก็ต้องพบเจอกับปัญหาทางเทคนิคมากมาย อย่างแรกนะครับมันไม่ใช่สถานที่ที่ถูกสร้างมาเพื่อแสดงคอนเสิร์ตดังนั้น sound ที่ออกมาเนี่ยจึงมีคุณภาพที่ต่ำกว่ามาตรฐานเป็นอย่างมากแล้วก็ยังเจอปัญหาเรื่องไฟดับอีกด้วยครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ชมสัมผัสได้ว่าสภาพของเคิร์ตโคเบนในวันนั้นสะบักสะบอมทั้งร่างกายและก็จิตใจ เพราะว่าการแหกปากร้องเพลงของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การร้องเพื่อปลดปล่อยอารมณ์แต่มันคือการโอดร้องด้วยความทรมานจากอาการหลอดลมและกล่องเสียงอักเสบ หากเพื่อนๆนะครับลองไปฟังเสียงคอนเสิร์ตในวันนั้นในเพลงสุดท้ายเนี่ย Heart Shaped Box จะสัมผัสได้ว่าตัวเคิร์ตเองเนี่ยพยายามร้องอย่างเต็มที่แล้วครับแต่ด้วยสภาพกล่องเสียงของเขาในวันนั้นเนี่ยก็แทบจะถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆแล้ว จากการที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของหมอหลังจากจบโชว์ในวันนั้น Nirvana ก็ประกาศยกเลิกทัวร์ทั้งหมดแฟนเพลงก็ผิดหวังกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ใครมันจะไปคิดครับว่าคอนเสิร์ตครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นโชว์สุดท้ายของ Nirvana ไปโดยปริยาย และในวันที่แปดเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ได้มีการพบศพเคิร์ตโคเบนที่เสียชีวิตลงจากการฆ่าตัวตายด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี การจากไปของเคิร์ตเนี่ยส่งผลให้ Nirvana ต้องประกาศยุติบทบาทลงทันที เหลือไว้เพียงแค่ตำนาน มันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายครับที่คอนเสิร์ตสุดท้ายของ Nirvana มันไม่ได้จบตามแบบฉบับวงร็อกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสมัย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นโชว์ที่เผยให้เห็นถึงความบอบช้ำของเคิร์ตโคเบนก่อนเขาจะจากโลกนี้ไปตลอดกาล